เดี๋ยวพี่ ถามแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
ต่อภาษีรถเก๋งปีเท่าไหร่
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทเลย
ประมาณ 3,000 ประมาณนี้แหละรวมทุกอย่าง 2,000 กว่าบาทประมาณนี้แหละ ไอ้เจ้าออกรถเก๋งเหรอ
ไม่ผมว่ามีอยู่แล้วจะไปต่อภาษีไม่เคยต่อแต่รถกระบะไง
อ๋อ รถฝากี่ซีซี 1,300 1,300โอ้ย 1,300
เห็นก็บอกพรบมันอยู่600 แล้วก็ภาษีปีละ100ไม่ต้อง
ประมาณนั้นแหละ รถยี่ห้ออะไร 1.3 เอง
ยาริส
ยาริส FK หน่อยไหม
ไอ้
เจอบนทางด่วนสักรอบไหม
กระทะล้อยังเป็นล้อกระทะธรรมดาอยู่เลย
เฮ้ยล้อกระทะไม่เกี่ยวอยู่ที่เครื่อง ล้อกระทะนั่นแหละแรง
อยู่ที่คนข้างหลังขับพวงมาลัยป่ะ
จะไปต่อบางคนก็ไม่ถึงขั้นมันจะมันยังไงวะ
โอ้ยเลย ยังไงก็เลย ประมาณอาตีไป 2,000 กว่าบาทนี่แหละ รถผมมัน 1.5 ครับรถผม นี่ 1.5 ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกมั้ง1.5
มันไม่เกี่ยวกับประกันนะ
ไม่เกี่ยว
แล้วพรบ
ครับผม ถ้าเราต่อประกันเขาก็จะถามว่า ตอนนี้พรบเลยไหม เราก็ตอบ
ประกันของผมตอนนี้เหลือ 2 บวกแล้วแต่คันหนึ่ง
โอ้โห2 บวก
คันหนึ่งไม่ไหวปีละหมื่นกว่า2 บวกยัง5-6 พันนึงอะ
ของผม 24,000 อยากจะร้องไห้น้ำตาจะไหล
คันหนึ่งใช่ป่ะ
ครับผม
โอ้ค่อยเคยมีเลย
เปลี่ยน
เห็นแล้วไอ้พี่